เอาละครับ มื้อนี้อีเจสิพามาเก็บบลูเบอร์รี่ครับ <laughs> นี่แหละวิธีเก็บบลูเบอร์รี่ต้องมีอาวุธลับตัวนี้ครับ ตักเลยพ่อแม่พี่น้อง ตักส่วนตักส่วนเลยครับ นี่แหละป่าบลูเบอร์รี่ วิธีอีเจมันมาอีเจมันมาสิแหละครับวันหยุดลูกเศร้าให้เศร้าหน้าเนาะ เบื้องการแต่งตัวรถเสียผ้าลุยช่องลุยลุยวิตอง แม่นป่ะแม่ <laughs> ลุยวิตองครับ เสื้อเขาเก็บเห็ด รู้ป่ะ นี่แหละครับ ตักส่วนตักส่วนทั้งที่แหละ เธอมาเก็บเห็ดครับเห็ดก็ได้เลยได้กระตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวสิโซ่เห็ดเด้อให้เบิ่งมือแรง แต่ว่าได้แล้วตาหนึ่งมานี่หมานคักแล้วแล้วมาเก็บแบ่ต่อ ตามสไตล์คุณนายล่ะครับ <laughs> ตักเอาตักเอาจังสี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ้งสิให้เบิ้งต้นบอกแบ หน่วยมัน นี่ครับ เฮาก็ส่วนเขาจังสี่เลย ส่วนเขามันสิเขางาม เขางามคือบ้านเฮาบ้านเฮาก็ตักแบบใดฮะตักเขาเอิ้นตักตะกร้อเนาะตะกร้อตักตักหมากไม้เฮาก็ตักสิตักง่ายๆเลยบ่ต้องไปนั่งเก็บทีละหน่วยสองหน่วยครับ เพราะว่าเฮาบ่เซียนคือเขาเจ้า เขาเจ้าเซียนแล้วเขาเจ้านั่งเก็บจังไดก็ได้ แต่ว่าอีเจนี่บ่เซียน อีเจเซียนขออย่างเดียว <laughs> จับหูดจับหูดจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม ว่าคัก เป็นจังไดชีวิตของข่อย นี่ล่ะเขาเอิ้นคุณนายสวีเดน <laughs> เรียกตนเจ้าของ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาต่อใหม่ครับ